กราบสวัสดีท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของเราคืออ่าในหัวข้อเรื่องรายงานผลการนิเทศภายในอะนะคะ รายงานผลการนิเทศภายในจะประกอบด้วยทั้งหมด ห้า บทด้วยกันอ่าบทที่หนึ่งนะคะจะเป็นในเรื่องของส่วนนำส่วนนำเนี่ยก็จะกล่าวถึงในเรื่องของความสำคัญและความเป็นมาวัตถุประสงค์อ่าเป้าหมายแล้วก็ขอบเขตประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ แล้วก็ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของกระบวนการการนิเทศภายในของเราค่ะ ส่วนบทที่สองนั้นก็จะเป็นกล่าวถึงในส่วนของแนวคิดการนิเทศแล้วก็การติดตามแล้วก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้องแล้วรวมไปถึงการพัฒนาแล้วก็การใช้หลักสูตรสถานศึกษานะคะ บทที่สามจะเป็นเรื่องการดำเนินการนิเทศค่ะก็จะกล่าวถึงกระบวนการนิเทศวิธีการดำเนินงานแล้วก็เครื่องมือเครื่องมือที่ว่าเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบการนิเทศไม่ว่าจะเป็นการนิเทศการสอนหรือนิเทศติดตามตามเขาเรียกว่านโยบายของสพทนั่นเองของเล่มนี้ค่ะจะจะแบ่งเป็นสองเป็นสองอย่างด้วยกันบทที่สี่เชิญครูกิ่งค่ะ
ค่ะบทที่สี่นะคะก็เป็นจะเป็นผลการนิเทศค่ะจะประกอบด้วยการนิเทศติดตามนะคะตามภารกิจของโรงเรียนของเราเองนะคะเพราะว่าภารกิจของเราก็ขึ้นอยู่กับคู่มือการนิเทศของโรงเรียนนั่นเองนะคะแล้วก็อันที่สองจะเป็นการนิเทศกิจกรรมนะคะตามนโยบายของสพทค่ะส่วนบทที่ห้าค่ะจะเป็นการสรุปอภิปรายผลแล้วก็ข้อเสนอแนะค่ะจะเป็นการสรุปการนิเทศของโรงเรียนอภิปรายผลแล้วก็ข้อเสนอแนะค่ะกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ